นี่จ้า น้ำพริกมะขามแซ่บๆ สีสันก็ จะสวยกว่านี้นะคะนี่กำลังเดือด นี่จ้า ใช้มะขามเปียกนะคะพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ ก็จะมีสีสันน่ากินอยู่เนาะ ขั้นตอนมันจะช้านิดนึงนะคะเพราะว่าเราต้องเคี่ยวให้มันเดือดแล้วก็ให้เหนียวหนึบ พร้อมกับเข้มข้นน่าทานนะคะ ยังไม่ใส่เครื่องปรุงนะคะพี่ๆเพื่อนๆใส่พวก น้ำมะขามพริกกระเทียมแล้วก็ปั่น แล้วมาใส่แล้วเคี่ยวก่อนแล้วสักพักหนึ่งแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บใส่ลงน้ำตาลปี๊บก็มีเกลือมีชูรส แล้วแต่ใครถนัดชูรสเยอะหรือน้อยก็เนาะ ความหวานก็ จะให้หวานกลางๆ เปรี้ยวนำก็เค็ม ใส่หมูสับด้วยนะคะเพื่อนๆ เดือดแล้ว ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สีกำลังจะสวยแล้วนี่เริ่มแล้วสีเริ่มสวยแล้ว สีมันน่ากินนะคะรสชาติก็อร่อยนะคะสีสันสวยด้วย ฝากกดติดตามด้วยนะคะพี่เพื่อนๆฝากมุงหลังคาให้สาวใต้ด้วยนะคะ จะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ